เราจะใส่สีมงคลยังไง นอกจากกระตุ้นให้เรารู้สึกเป็นสีที่โชคดีทำอะไรแล้วต้องสำเร็จแน่นอนแล้วทำให้ลูกค้าไว้วางใจเชื่อใจ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกนอกจากใช้สีมงคลในการที่แบบทำให้เรารู้สึกเชื่อมั่นว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่ดี นอกจากจะใช้สีมงคลในการจูงใจให้เราแบบรู้สึกมั่นใจ ไม่ใช่แค่โน้มน้าวตัวเองอะคนที่เห็นเราใส่สีนั้นแล้วรู้สึกมั่นใจตาม คือบางทีเราใช้สีพูดแทนเราอะเช่นทำให้ลูกค้าไว้วางใจเชื่อใจ เราสามารถใช้สีได้ หลาย ๆ ครั้งอะเราถูกคนอื่นใช้สีในการโน้มน้าวเราเหมือนกันนะคะ เช่น เห็นป้ายสีแดงนี่แบบไม่ได้อยากซื้อของมากเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า จริงว่าสีมงคลเนี่ยเป็นสิ่งที่เราใช้กับความรู้สึกภายในมันเป็นเรื่องของอารมณ์ ให้เรารู้สึกดีกับตัวเองอะให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการไปลงมือทำอะไรบางอย่าง อีกมุมหนึ่งก็คือการใช้สีนอกจากภายในระหว่างซ้ายกับขวาเราอยากเห็นตัวเองผิวแบบไหนคะตื่นมาบางทีรู้สึกนอนไม่พอหรือเปล่า หรือตื่นมาเห็นตัวเองแล้วโอ้โหหน้าตาดูสดใสสุขภาพดีมากเลย จริง ๆ สีเสื้อค่ะ ถ้าสีนั้นนะคะเป็นสีที่ใช่นะคะ ก็ส่งผลทำให้ผิวเราออร่าเราก็เลยรู้สึกสดชื่นนะคะ เหมือนคนแต่งตัวสวย บางทีแทบไม่ต้องแต่งหน้าเยอะเลยนะ อยู่ที่ความเชื่อว่าเราใส่แล้วเราเห็นตัวเองเรารู้สึกดีไหมเช่นถ้ามีคนบอกว่าวันจันทร์ใส่สีเหลืองแล้ววันนี้จะโชคดี แล้วพอเราใส่สีเหลืองเป็นไงเกิดความรู้สึกไงคะวันนี้ต้องมีเรื่องดีๆแน่เลย มั่นใจและกล้าเดินออกจากบ้านกล้าไปลงมือทำเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งในวงกลมสีแดงนะคะ คือสีที่ใช่อะใส่แล้วสำเร็จคือสีที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจรู้สึกดี นี่คือคีย์สำคัญเลยนะ มันเริ่มต้นจากเราเลยนะ คนที่ตามมาคือข้อที่สองค่ะพอเรารู้สึกดีเรามั่นใจเกิดอะไรขึ้นคะสองไปลงมือทำอะไรบางอย่าง ลงมือทำไม่ใช่ลงมือทำธรรมดาด้วยนะ ลงมือทำด้วยความมั่นใจ มันเป็นหลักจิตวิทยาค่ะ ในการโน้มน้าวทำให้เราเกิดความรู้สึกมั่นใจ เพื่อไปลงมือทำอะไรบางอย่าง นึกถึงสีเหลืองอะบางร้านที่เปิดไฟสีส้มๆนัวๆมันสร้างความรู้สึกหิวค่ะ เนี่ยเห็นไหมการใช้สีอะจริง ๆ เราถูกกระตุ้นตลอดเวลาทุกคน แต่ถ้าบวกกับข้อที่สามนี่ข้อที่สามคือ กระตุ้นนอกจากตัวเองให้ลงมือทำอะไรด้วยความมั่นใจรู้สึกดีแล้ว ยังสามารถโน้มน้าวให้คนอื่นทำตาม อย่างที่เราตั้งใจ แล้ววันนี้ใครอยู่ในไลฟ์จนจบนะคะ ครูจะให้วิธี สาม อย่างนี้มันจะไปด้วยกันได้ไหมนี่แหละ ถ้าวันนี้ใครแชร์เยอะเกิน สิบ แชร์ ครูจะมาให้คำตอบในหลาย ๆ ครั้งอะค่ะ นอกจากสีนั้นทำให้เราดูออร่าสุขภาพดี สีที่ใส่แล้ววันนี้เราดีก็เป็นสีที่เราสามารถไม่ใช่แค่โน้มน้าวตัวเอง แต่โน้มน้าวให้คนที่เห็นเราอะค่ะ เชื่ออ่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ นอกจากสีโน้มน้าวตัวเองแล้วเนี่ยเรายังสามารถโน้มน้าวให้คนอื่นรู้สึกหรือทำตามสิ่งที่เราต้องการ แล้วถ้าวันนั้นอะอ่ะมาไลฟ์ครูใส่เป็นสีแดงอย่างเงี้ยเนี่ยกระตุ้นความรู้สึกอยากซื้อหรือวันนี้อ่ะมีโปรเด็ดมาอย่างเงี้ยครูก็ใส่สีแดงได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องสีอะถ้าเราใช้แบบในหลาย ๆ มุมอะค่ะ มีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะ ไม่ได้แค่แบบใส่สีนั้นแล้วเราแค่รู้สึกดี เด้งที่สองผิวเรายังออร่า พอเรารู้สึกดีเราอยากไปลงมือทำตามข้อสองด้วยความความรู้สึกที่มั่นใจ และสามคือโน้มน้าวให้หลายคนที่เห็นเราใส่สีนั้นนะคะ เกิดความรู้สึก เช่นไว้วางใจ อยากซื้อของ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ประธานาธิบดีบารักโอบามา เราสังเกตว่าเวลาเขาออกแถลงข่าวไปค้นหาใน Google ก็ได้ ส่วนใหญ่ใส่สูทสีอะไร สีน้ำเงิน เคยสังเกตไหมทำไมเขาชอบใส่สีน้ำเงินทำไมไม่ใส่สีดำอ่ะเขาจงใจเลือกใช้สีในการใส่เขาสื่ออะไรคะความมั่นคงทางอารมณ์ คราวนี้ทุกวันนี้เราใช้สีในการพูดแทนเราจริง ๆ เราสามารถเลือกสีที่แบบเราคิดว่าแล้วว่าเราจะใช้สีนี้ เพราะมันมีความหมายอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้ต้องคิดอะไรขนาดนั้นนะไหนใช้เยอะอย่างครูจะได้เฉลยการบ้านที่ครูติดพวกเราไว้นะคะ ถ้ายังไม่มีใครแชร์ไม่เป็นไรครูจะไปเฉลยให้ในคอร์สออนไลน์นะคะ ในคอร์สที่ชื่อว่า Personal Color for Success สรุปว่าได้อะไรอะสีผิวที่ใช่ผิวออร่าของตัวเองครูให้วิธีในการหาด้วยตัวเองได้แต่แม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์วัดค่าสีค่าแสงครูให้จิตวิทยาสีที่ใช้ในการโน้มน้าวคนอื่นในแต่ละเหตุการณ์ ไม่พอค่ะ ครูให้การใช้สีในการเราทำให้บุคลิกดีขึ้น มั่นใจมากขึ้น เช่นในเรื่องรูปร่างจากไม่สูงกลายเป็นสูง หมองคล้ำกลายเป็นสว่างออร่า บวมกลายเป็นเพรียว การผสมสีอีก match ยังไงให้ดูมีรสนิยมดูดีดูแพงครูจะไปเฉลยให้ในคอร์สนี้เนาะ Personal Color for Success นะคะ สีที่ใช่ใส่ทำอะไรก็สำเร็จ เป็นคอร์สออนไลน์ สามารถเรียนย้อนหลังกี่ครั้งก็ได้ ในราคา Pre-order หกพันเก้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ เฉพาะในไลฟ์นี้นะ อันนี้ออนไลน์นะ แต่ถ้าใครอยากเจอตัวครูมีเปิดอยู่นะคะ อยากให้ครูพาทำทดสอบไม่อยากหาเอง เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้เนาะแต่งตัวสวยผิวออร่า เป็นเวิร์กช็อปเจอตัว ใครอยากเจอสีที่ใช่ผิวออร่านั่นเอง ถ้าเจอสีที่ใช่ สีผม สีเครื่องสำอาง สีเครื่องประดับ สีเสื้อผ้าทั้งหมดเลยนะ Personal Color สิบสอง ฤดูนะคะ ครูพาทำทดสอบ และใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ด้วย แม่นยำไม่ใช่แค่เป็นเหมือนแบบขึ้นอยู่กับความเห็น ไม่พอปรับให้ตามความชอบ และไม่พอบางทีสีที่ใช่ไม่ใช่สีที่ชอบอะค่ะ บางคนใส่ผิวออร่าคือต้องสีเข้มๆ ซึ่งปกติไม่ชอบใส่เลย จะปรับตามความชอบยังไง เออเป็นสีมงคลด้วยแล้วใส่แล้วผิวเราออร่าสุขภาพดีด้วยได้ยังไง เจอตัวกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ นี้นะคะ จากราคาเต็ม สองหมื่นสองพัน บาท วันนี้ครูให้พิเศษที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น ให้ สอง ที่สุดท้ายแล้วด้วย สอง ที่สุดท้ายนะคะ จับจองกันก่อนเลยนะคะ ก่อนเต็มนะคะ เป็นราคาเจอตัว แล้วครูรับไม่เกิน ห้า คนเป็น Super วี ไอ พี ครูจะได้ดูแลอย่างใกล้ชิด แนะนำได้อย่างใกล้ชิด สอบถามถึงปัญหารวมถึงคนที่อาจจะกังวลเรื่องอื่นๆ การใช้สีก็มีผลเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราอยากแก้ตรงจุดไหน สีใช้ได้มากเป็นประโยชน์กว่าที่เราคิดเยอะเลยทุกคน ไม่ได้แค่แบบมีเพื่อความสวยงาม ไม่ใช่ใส่เพื่อสีสวย แต่ผิวเราหมอง ไม่ได้มีแต่เพื่อกระตุ้นให้เราเออเป็นสีมงคลเป็นสีที่ดี เราสามารถใช้สีทางจิตวิทยาไปโน้มน้าวคนที่เห็นสีที่เราใส่อะค่ะแล้วเกิดความรู้สึกอยากทำตามสิ่งที่เราต้องการจะบอกเขาอะเป็นคนพูดน้อย ฉันไม่อยากแบบพูดสุงสิงกับใคร แต่ให้เชื่อฉันนะ ต่อให้ฉันไม่พูดเยอะ อย่างนี้เป็นต้น เป็นวิธีที่ครูเองก็ใช้ด้วยเหมือนกัน เหมือนอย่างในวันนี้สีอะไรเนี่ยครูชัตตี้ปกติครูชัตตี้ไม่เคยใส่นี้ครูใส่อย่างมีจุดประสงค์ ก็ครูหวังว่าวันนี้ก็คงได้เทคนิคอะไรไปบ้างแหละ บางทีเราอาจจะแบบไม่ต้องรู้สึกว่าเราต้องเลือกว่าแบบมีทุกสีเลย บางทีเลือกไม่ถูกอย่างที่หลายคนเป็นควรจะเป็นสีไหน การใส่สีสนุกมากยิ่งขึ้น และ มันส่งผลต่อการสำเร็จง่ายขึ้นโน้มน้าวคนอื่นได้ง่ายขึ้นเป็นสีมงคลอย่างแท้ทรูอะไม่ใช่ใส่เพื่อแค่เราให้รู้สึกดีในวันนั้นว่ามันจะเกิดแค่เรื่องดีๆแต่เรื่องดีๆที่เราอยากให้เกิดเราใช้สีจิตวิทยาโน้มน้าวให้คนทำตามในสิ่งที่เราต้องการให้เกิดได้ด้วยแค่ใช้ให้เป็นแล้วเป็นเรื่องความสวยงามผิวออร่าได้ด้วยครูจะไปเฉลยให้นะคะส่งทุกคนเข้านอนค่ะวันนี้วันนี้ไปก่อนนะคะ bye bye good night.